รูเบเลส
แต่เบื่อจริงๆนะคือเข้าใจแล้วเลยว่าทำไมเขาถึงโกรธกันมากกับบรรดาแบบคนที่เขาเชียร์ฟุตบอลสเปนเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะกลายเป็นว่าแทนที่จะมีสกู๊ปข่าวนักกีฬานักฟุตบอลสาวคนนี้อะไรกว่าจะมาเป็นวันนี้กลายเป็นมีรูเบเลสเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม อืม
แล้วก็ล่าสุดนะคะก็เรื่องนี้ยังไม่จบค่ะเมื่อทางด้านของ
ครับ
นักฟุตบอลที่เขาโดนจูบเนี่ย
อันนี้คือแจ้งความเลยใช่ไหม
คือเจนนิเฟอร์เอโมโซเนี่ยเขาแจ้งความใช่เขาแจ้งความแล้วเลยดำเนินคดีแล้วนะคะ
โห 4 ปีเลยเหรอโอ้โห ครับ
คือตอนนี้สิ่งที่รูเบเลสโดนก็คือ ฟีฟ่าสั่งแบนชั่วคราว
อือฮึ
โอ้ย
ห้ามมางานไอ้นี่ด้วย UCL ด้วยตอนนั้นอ่ะ
ดูดิ
ที่จะจับสลากเขาบอกห้ามเข้าเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เนี่ยแล้วก็คือตอนนี้เขามองว่าถ้าที่แจ้งความเนี่ยโดนข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
ด้วยการบอยคอต ครับ
อาจจะโดนแบบถึงขั้น4 ปีนะติดคุกอะ
อืม
แต่ก็เชื่อว่าคงไม่ได้รุนแรงถึงขั้นนั้นนะคะ
อาจจะมีรอลงอาญาอะไรเงี้ย่
ใช ซึ่งอันนี้คือทาง Daily Mail เขาไปดู ข้อกฎหมายของฝั่งสเปนในคดีล่วงละเมิดทางเพศนะคะเขาบอกว่ารูเบเลสเนี่ยมีสิทธิ์โดนจำคุกตั้งแต่1
ครับ อืม
ปีไปจนถึง4 ปีหากถูกตัดสินว่าผิดจริง
อืม ครับ
แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าก็อาจจะโดนประมาณแบบพิจารณาโทษเบากว่าเป็นการจ่ายเงิน
อืม
นะคะหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวศาลจะใช้เวลาประมาณ2 เดือนพิจารณาว่าจะรับฟ้องหรือเปล่าถ้ารับฟ้องก็จะเรียกคู่กรณีมาไต่สวนกันอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก่อนอันนี้มันมีผู้ที่ได้รับผลกระทบไปก็คือผู้จัดการทีมชาติสเปนโค้ชทีมสเปนผู้หญิงเนี้ยคอเก้จำชื่อนามสกุลเขาไม่ได้คือคอเก้เนี่ย
อืม ครับ อ่า อ่า อืม อืม
โดนปลดโดนไล่ออกแบบก็คือขอบคุณ
อืม
thank you กับความทุ่มเทแต่ก็คือปลดโดยไม่ได้ให้เหตุผลอะไรมากกว่านั้น
อ๋อ ใช่
ซึ่งสื่อเขาก็ไปแคะไปสืบมาว่าคอเก้เนี่ย
ครับ
สนิทกับรูเบเลส
อ๋อแล้วยืนข้างด้วย
แล้วก็ ยืนตอนแรกๆออกมาปกป้องด้วย
เออ อ๋อ
แล้วปรากฏว่าพอข่าวมันออกมาในทางกระแสที่ไม่โอเคก็ทำเป็นแบบเหมือนกับลำ
ครับ
แล้วมันมีลึกไปกว่านั้นอีกที่เมื่อวานดิฉันจะเมาแล้วไม่ได้เมา
อืม อืม
คือคุณคอเก้เนี่ยบรรดานักเตะไม่ชอบเลย
อ๋อเหรอ
เป็นคนที่ออกกฎประหลาดประหลาดเช่นก่อนเที่ยงคืน
หมายถึงตัวของผู้จัดการทีมเนี่ยฮะ
ใช่ก่อนเที่ยงคืนห้ามล็อกประตู เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจได้ว่าพวกแบบว่านอนกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแก
อ้าว โห
นักเตะทีมชาติสเปนไม่ใช่เนอะปะโรงเรียนประจำ
เออ ทำเป็น academy ไปได้
แล้วก็ใคร
เหรอ โหนี่กดแล้วเธอเนอะ
ที่ไม่ ใช่แล้วใครที่เหมือนแบบไม่โอเคแบบทำท่าแบบประท้วงแข่งขืนก็ตัดออกจากทีมชาติอย่างงี้
อืม
โอ้
ได้แชมป์ได้ไง
มันก็แต่คือเขาก็บอกว่า ชุดนักฟุตบอลชุดนี้เก่ง
<laughs> อ่า
ก็คือเหมือนกับก็สู้กันมากันมากันมาอย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็เลยปลดคอเก้เนี่ยละ แล้วก็ตั้งเป็นโค้ชคนใหม่เป็นผู้หญิง
อืม ครับ
มาแทน
อืม
นี่ก็ว่าไป